ดูดิ ดูสภาพ
ไง
นู่นไงเห็น สองหน่อนะครับ นี่ อีกนี่นะเทียบนิ้วดิ โอ้สุดยอด นี่ครับ หน่อใหญ่มาก
อย่างก่อนฮะ
กินได้คือกัน
ราก 30เนี่ยต้นราก30
ราก30
เออ
นี่ มาหาหน่อโจทย์ครับ วันว่าง เยอะเลย นี่
สูงใหญ่มากเลยนะ มาช่วยเลี้ยงงัว
ดูสภาพทางนะครับฝนมันตก ทางก็จะไปยากนิดนึง ขนาดยากลำบากคนยังมานะครับเดี๋ยวดูเอา ดูเด็ ดูสภาพโอ้โห ดูทางดูทาง เฮ้อ แจมแจมแจม ดูเดี๋ยวเอา ดูร่องน้ำถ่ายร่องน้ำนู่น นู่นครับรอยน้ำมันไหลลงไป น้ำมันไหลแล้วก็ แดดเริ่มออกแล้ว
เห็นซ้ำ
ไง
เบอร์ อ๋อ
จะเหยียบอยู่แล้วครับเนี่ย หักมันออกมา
รถจอดอยู่ไหน ให้มอไซค์จอดอยู่ ไปตายเกือบที่ล่มกับทุบ
มอไซค์อ่ะ นั่นแหละ ไป นี่ครับต้นอ่อนกำลังขึ้นเต็มเลย ตะวันก็กำลังขึ้นครับ ใช่ไหม
องุ่นนะ ไม่เห็น ไม่ใช่
มีองุ่นด้วยดิ
องุ่นป่า
ดูมาดูองุ่นป่าก่อน โอ้ยองุ่นป่าเด้อพี่น้อง นี่ครับองุ่นป่า ลูกองุ่นป่านะครับ คือลูกสะเดานั่นเอง ดูขนาดเองหันหลบยังไม่มาตามเองเลย
ถ่ายเอานาทีเดี๋ยวของเขา18 นาทีน่ะ เดี๋ยวดูกันเท่าไร80กว่า
นี่ครับ ไฟมันจะไม่ไหม้หน่อย ก็นี่ครับ เดินเข้ามาก็ต้องใส่บูทนะครับงั้นดำนะครับ ตีนกางเกงครับดำ นี่ขนาดใส่นะครับ นี่ดำปีเลยนี่ ดูสภาพ เพราะว่าไฟมันไหม้มันก็จะมีความดำอยู่นะครับ ดูต้นแต่ละต้น ดู ต้องแหวกป่าเข้าไปดูครับ ต้องแหวกป่าเข้าไป ไปแล้วนะเห็นอีกแล้ว โน่น
อือฮึเมื่อกี้เห็นอยู่อ๋อนี่ไง
โน่นไงเห็นไหมนั่น หักเข้ามา โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ต้อง <coughs>
แหกอันนะ
นี่อีกนะครับนี่
เวลาหักโน้มลง
ดูนี่หน่ออย่างงามเลย นี่ครับ
อยู่บนเด่น
ดูสภาพ ใส่เป๋าเถอะเดี๋ยวก็หล่น
ถ่ายคนเก็บปลา ถ่ายได้หลายคน
ดูนะครับต้องบุกป่ามา นี่ครับจะมีตัวนี้ด้วย นี่ครับ อันนี้กิ้งกือนะครับกิ้งกือ อยู่ในป่า
ปวดขาล่ะ
นี่จะเป็นกิ้งกือ นี่ไงเห็นไหมโอ้ไม่หน่อแล้วครับสองหน่อ นั่นนะ เห็นยัง เห็นยัง นั่นละ สองหน่อนะครับ นี่ คนเยอะก็จริงนะครับหาไปมันก็ เจอไปเรื่อยนะครับทั้งที่ว่าเขาเดินไปแล้ว มันบังตาก็เห็นคือเก่านะครับ
เห็นคือเก่า เห็นคือเก่านะครับเห็นคือเก่า
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ไง นี่ ตัวอะไร นี่ครับลายๆนี่ตัวอะไรครับ
กิ้งกือมาลาย
กิ้งกือด้วยนี่หน่อโจดด้วยนะ
กิ้งกือมาลายกิ้งกือมีคู่ กำลังออกหากิน ถึงป่าเลยมี 8 โมงพอดี
นี่นะครับ เรามาหาหน่อโจด ได้เยอะไหมอูจังไหนโชว์ดิ โอ้โห
นี่ในยามก็มี
หน่อยังใหญ่ นี่ครับ อูจังได้หน่อใหญ่แฮะ นี่ครับหมานนี่ว่า นี่ครับมาหาหน่อโจดกัน
ใหญ่กว่านิ้วโป้
อากาศ ใจกว่านิ้วโป้งอีกนะเทียบนิ้วดิ โอ้สุดยอดนี่ครับ หน่อใหญ่มาก สุดยอด นี่ครับเสียงคน ข้างใน นี่นะครับเจอละนี่ นะครับนี่ เราต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ หักมันออกมา นี่ นะครับ โอ้โห สภาพป่า ยุบเยอะ นี่ครับ คนก็มีทั่วป่านะ ได้หลายบ่
ว้า
ไม่ค่อยออกเนาะวันนี้เนาะ ไอ้วันฝนตกวันนู้นเลยครับออก วันก่อนน่ะ
เออมือฝนตกวันที่สอง
จ้ะ ไม่ว่านก็ไม่เท่าไรวันก่อนน่ะ วันก่อนฉันมาแป๊บเดียว จ้ะ มาสักชั่วโมงกว่าแต่ว่ามันเก็บตากฝนไง
เก็บทั้งไหนเก็บทั้งมันนี่เตะ
ก็ใส่เสื้อกันฝนเลยครับ <laughs> ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ เดินเลย แต่ว่านั่นน่ะหนอมันใหญ่ แต่วันเนี่ยมันมีอยู่แต่หนอมันไม่ค่อยใหญ่
จางไปเนี่ยจังหวัด
จ้ะ แต่ฉันว่า
บ้านนี่ก็เบิดมือเบิดคำอีก
พวกนี้นะน่าจะหลายฉันว่า หนอมันกำลังขึ้นน้อยๆเนาะ เต็มเลย
น้อยๆเขาก็แงะเอาหมดด้วยกันละ
<laughs>
ก็เป็นอะไรนี่
อันนั้นพักอะไรล่ะครับนั่น กินได้นี่ครับ
เอาไปกินกันแหละผู้มักก็กินได้
เนี่ย
แก้ความดัน
โอ
ต้มหัวมัน
้ นี่ครับผักเขาเรียกผักอะไรนะครับนี่
ผักชีช่าง
ว่าผักชีช่าง นี่ครับนี่
ถ้าเอิ้นภาษาไทยกับเอิ้นนั่นนั่น
โอ้
นี่ยังก็ฮะ
กินได้คือกัน
ราก 30เนี่ยต้นราก30
ราก30โอ
เออ้ ภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทยเรียกราก30ครับ กินได้คือเก่า
คือเก่า
เขาปลามาไหนกินได้ก็เอาหมดแล้วนะครับ
ที่เอาไปปลูกน้ำเอาไปกาไปใส่ยา
แต่ว่า ปลานี่ไม่เห็นผักกระทกหลกเนาะ
เออเมน
ไม่เห็นนะ
เอ้ยถูกลงพวกนี้
เห็นยังไงคันเห็นเขาก็ขุดเอาไปปลูก
ถ้ามีนี่ฉันว่าไม่รอด
บ่รอด ไปยี่ดงไงดงนางดำของเขาก็ยังเอาขุดเอาไปปลูกหมดแล้ว
ก็ว่านั่นไปนู่นได้หลายไอ้ปลาสารตะปูนะครับ
เออนั่นละ
ผมไปเก็บมาตั้งหลายวันนะ
นั่นเขาก็ไปเก็บสารตะปู
ปลาสารตะปูหลายปลากระทกหลก แต่ปลานุ่นก็ไม่ค่อยออกคือกันครับเขาว่า
มันเบิดแล้วมันเท่าออกแล้ว
คนก็หาขายเขาว่าโอ้ย โลหนึ่งก็เชิงยากก็ว่า นี่ครับมันก็มีเรื่อยๆ นี่ฮะ หักมันไป ผมจะใช้มือนะครับ ผมจะใช้มือเอา บางคนเขาจะใช้จอบขุด ได้หลายบ่ครับ
พอก็พอได้อยู่จ้ะ
อ๋อใช้มีดเนี่ย
จ้ะ
อ๋อบางคนก็ใช้มีด
เอาอันนี้
ใช้มีดนี่มันดีเนาะ มันได้นอนอ่อนนี่ อ๋อนี่ใช้มีดนะครับนี่ นี่ ใช้มีดมันจะได้หน่อใหญ่ ขุดลึกลงไป พี่เขาขุดลงไปเลยเอามีดเตาะลงไป แต่ของเราหักมันก็หายไปเกือบครึ่งแล้ว <laughs> นี่ไง โอเค โอ้ย นี่ไง เจอแล้วครับหน่อนึงนี่ เจอแล้วหน่อนึง นี่ครับ เจออีกแล้วหน่อนึงโอ้ หลายหน่อเลยครับนี่ท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เจอ นี่ครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหน่อนะ โอ้อีกหน่อนึงข้างล่าง โอ้เยอะอยู่ครับ ไหนล่ะ เมื่อกี้ผมเห็นหน่อนึงนี่ไง นี่ครับ นี่ครับ บางคนเขาจะเอามีดนี่ครับแซะลงไปลึกๆนะครับมันจะได้อ่อนไปถึงข้างล่างบางคนก็จะเอาจอบหรือเอาเสียมนะครับ แต่ผมใช้มือก็จะประมาณนี้ นี่ ผมใช้มือก็จะได้ สั้นหน่อยนะครับ บางคนเขาใช้มีดมันจะได้ลึก นู่นครับ อ่อนๆนี่ครับ นี่ โอ้เยอะอยู่นะครับตรงนี้ ยิ่งหาก็ยิ่งเพลินนะครับโอ้ย หนามเกาะหัว โอ้ คนเต็มป่าครับเสียง นี่นะครับนี่ นี่นะครับ งามอยู่ฮะสวย นี่ครับหน่องามๆ หักไปเลย นู่นเราจะพาลุยกันต่อ อีกสักหน่อยนึงก็จะกลับบ้านแล้วครับ นี่ ดูครับสภาพป่า นี่ก็หน่อ แต่ตอนนี้จะหักไม่ได้นะครับหน่อกำลัง นี่ หน่ออ่อนกำลังขึ้นมาเลย นี่นะครับ นี่ หน่อเล็กๆครับกำลังขึ้น นี่ครับกำลังขึ้นเต็มเลย พรุ่งนี้นี่ครับหน่อเล็กๆพรุ่งนี้ก็พอดีครับ โน่นอีกหน่อหนึ่ง โอ้ตรงนี้เยอะอยู่นะ นี่ครับ นี่นะครับ ข้างหน้าผมอีกนะอีกหน่อหนึ่ง นี่ครับนี่อีกหน่อหนึ่ง นี่ครับนี่ หน่ออ่อน หน่ออ่อนนะครับ โอ้ เยอะแฮะตรงนี้ นี่ครับนี่ อีกหน่อหนึ่ง เยอะครับตรงนี้ หน่อมันงอก นี่ครับนี่หน่อหนึ่ง โอ้เยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ ลงไป นี่ครับสภาพป่า ดูนะครับ ก็ไม่รกมาก นี่ หน่อเล็กๆกำลังขึ้นเต็มเลย นี่ ครับ เด็ดแป๊บเดียว โอ้ นี่ครับนี่ สองสามหน่อเลย นี่ ไม่ได้สองสามหน่อเลยเยอะเลยแหละครับนี่ นี่ นี่ครับ หน่อเล็กๆกำลังขึ้นเต็มเลย พวกนี้นี่น่าจะเยอะ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งดูครับหน่อใหญ่ครับ นี่ หน่อใหญ่ทั้งนั้น อีกหน่อหนึ่ง ดูดิครับ โอ้ เพลินครับอย่างนี้ เพลินเพลินเพลิน นี่ โอ้ นี่ครับ มาอีกแล้ว ไปขึ้นฝั่ง เนี่ยรถจอดอยู่เนี่ย จะเดินไปไหนล่ะท่าน
ขาดไปเรื่อยก็เพลินเพลินไปเรื่อย
นี่ครับผมจอดรถไว้นี่
ของหาไง
ดูนะครับสภาพ เนี่ยครับหนามก็มีครับระวังอย่างเดียวครับระวังหนามนี่ครับมันจะเกี่ยวบ่อยเลยล่ะ นี่ ดูครับสภาพป่าโดนไฟไหม้ก็ หน่อโจดก็จะ ออกนะครับคนก็จะมาหาแนวกินกัน นี่ครับ หากผมยังต้องใส่ถุงมือนะครับผม ไม่ใส่ไม่ได้ นี่นะครับรถจอดนี่ก็จุดหนึ่งหลายจุดครับวันนี้ ไป ถือให้แน่ ขี่ตอนขึ้นรถนี่แหละ
เอ้า มันขึ้นฟ้าดอกเดะ
ไหนป่ะ ขึ้นฝ่าหมายถึง
ไรดอก
เอา
เอาจะถอยไปไหน
ให้ยืดต้องล่มหน่อยดิ
โอ้ย
หัวร้อนเนาะ ไปครับออกจากป่าครับผม ดูสภาพทางนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้ว โน่นครับกระบะเตรียมเข้ามาอีกแล้ว
กาฬสินธุ์คุณเด้อ ฝ่ายกาฬสินธุ์ มาไกลแท้
มาอีกแล้วครับป้ายกาฬสินธุ์
<laughs> จากกาฬสินธุ์นี่
โน่นถ่ายคนมาแล้ว ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับ โอ้ดูสภาพเอานะครับ ดูนะครับเละไม่เละนะครับผม ไม่ต้องเกรงรู้จังไม่ต้องเกรงนั่งดีๆ ไม่ต้องเกรงนั่งสบายสบาย เดี๋ยวพาลุย ขนาดนั้นรถกระบะรถเก๋งก็ยังมานะครับดูเอาโอ้โหสุดยอด ดูดิ
เอ้า คือกล้าเอารถเข้ามา
มาได้ไงอ่ะแน่นอนไหมล่ะ ดูนะครับดูสภาพทาง ขนาดทางขนาดนี้ดูนะครับ นี่เอา นี่ครับโอ้ย นี่นะครับ
เอาคือกล้า
ขนาดสภาพทางขนาดนี้รถเก๋งยังเข้ามาได้นะ
ป้า
ดูดิรถเก๋งรถกระบะนะครับ
ใจกล้า
เข้ามาเต็มเลย ดูดิ
เนี่ย
<laughs> รถเก๋งยังมาครับ
คันสีขาวดาวันนี้
<laughs> นี่กระบะก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราต่อตรงนี้จักหน่อยเนาะ
อืม
คนป่าเก่าเรา เดี๋ยวผมจะจอดหาตรงนี้สักหน่อยนะครับผมแล้วค่อยกลับบ้าน ปั๊บ จอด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  กินน้ำก่อนเด้อ โอสายลุยดิ ดูครับ สุดยอด มาหาหน่อโจดครับ วันว่าง เพิ่งจะมาเนี่ย <laughs> เพิ่งจะเข้ามา
อ่ะมันจะเข้ามา
เนี่ย ไม่ค่อยออกรางวัลเนี่ยเนาะ
จัก ไปใส่แปดวัดเนาะเจ๊ก็เลย นี่ เลยมากันเลยมา
อ๋อเลยตะเลยมาเลย
จ้ะ
นี่นะครับรถเข้ารถออก เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกครับทั้งวันนะครับ ไปหาหน่อโจดต่อ นี่ไป
กินน้ำไปหมด
นี่ครับ เมื่อกี้ผมหาป่าข้างหลังนะครับผม นี่ผมจะมาหาป่าข้างหน้าต่อ นี่ครับ นี่ครับนี่จุดนี้ก็รถจอด อีกเยอะเลย ไปกันครับ หน้าหน่อโจดออกเราก็มาหาหน่อโจดนะครับ ครับผมนี่ครับตอนนี้ก็อยู่ในป่าหน่อโจดนะครับผมก็สำหรับ วันนี้ก็ได้พอกินพอประมาณอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งปอกกันอีก ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะไปพบกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่า ให้ท่านผู้ชม ชมนะครับ นี่ครับอากาศแดดเริ่มออกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝาก กดมีกี่กดก็กดให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม